โอ้โห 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 เฮ้ย
โอ้โห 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 เฮ้ย
เชฟ
ไข่เจียวสูตรพ่อครับ
เอาให้กำลังใจหน่อยสิคะ โอ้ยเรียบแผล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 บเลยอาจจะ
FC เขาบอกนะจะเปิดนะเขามาอุดหนุนกันโอ้โหคนเยอะนะเอาไหม
ครับผม เอา
ชัวร์เปล่า
เอา
เอาเฮ้ยเอาจริงเปล่าแล้วต่อไปผมย้ายไปอยู่บ้านแล้วผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วพี่คิดถึงไหม
จะไปอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงแถวบ้านใหม่แล้ว
ที่ได้เห็นหน้ากันบ่
เห็นดิแต่ว่าจะมาแบบน้อยลงไงเมื่อก่อนมาทุกวันนะคิดถึงบ่
คิดฮอดแล้วเนาะ
ไปเปิดร้านตรงนู้นนี่จะได้เจอกันบ่อยๆถ้าเปิดที่นี่แล้วเปิดอีกสาขาหนึ่งแล้วรวยปุ๊บซื้อบ้านอยู่กับผมเลย
เดี๋ยวย้ายร้านตามไปเลย
ว่า
<laughs>
ยังไงบ้างพี่มาน้ำมัน
มาลงไปก่อน
เมื่อก่อนนะพี่แมนอยู่ร้านนี่อะไรนะ3 วันเลยนะ
3 วัน 2 คืนครับ
แล้วพอมาทีหลังก็มาอยู่ร้านเชาร้านเชาเป็นผับต่อเวลาผมเมาทุกครั้งอ่ะถ้าไปกินกะเพราจานนึงเกือบ300นะนี่มากินพี่แมนเหมือนกันเด้แล้วเงินเขาไม่เหลือเลยเพราะว่ามีเงินกี่บาทกินเหล้าที่เชาหมด
<laughs>
แล้วติดผู้หญิงเมื่อก่อนนะติดผู้หญิงติดเด็ก เมียไหนเมีย
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เอ้ามาตอนไหนเนี่ย
เมื่อก่อนนะใครมาสวยๆกินฟรีหมดร้านเนี้ย
มาตอนไหนวะ
พยาบาลนะจริงป่ะ
เฮ้ยบ่แมนนะ
จริงเปล่า
บ่แมน
ผงแซบผงแซบ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยพี่แมน
สูตรลับสูตรลับของพี่เลย
สูตรลับเคล็ดลับความอร่อยผงชูรสไอ้สัส
น้ำตาลครับนี่ของชูรสอยู่นี่
อ๋อไม่กินน้ำตาลไม่กินน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
โอเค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 
เดียวพอ
อ่ะเท่ากัน กะเพราใส่เข้าไป
ไปเลย
FC ใครอยากอุดหนุนพี่แมนนะครับเบอร์อะไรโทรสั่งเลยตอนนี้ไม่มีคนมาเลยเบอร์อะไร
089ครับ
089
423
423
1250ครับ
1250โทรมาสั่งได้นะ
ใช่ครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
พอยังพี่แมน
พอแล้วครับผม
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
พี่แมน